หนังเปิดมาด้วยการที่ผู้ชาย2คนเนี่ยอยู่ในภาวะที่ตึงเครียดแล้วก็กดดัน สังเกตได้จากสีหน้าและท่าทาง แล้วก็เหงื่อที่ไหลอยู่ท่วมตัวเลย วินคือคนที่กล้องเนี่ยแพนไปจับหน้าของเขา เป็นตัวดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้ แล้วภาพก็ย้อนไปก่อนหน้านั้น 3 วัน วินกับแม่ของเขาเนี่ยก็ได้ออกมาจากบ้านเพื่อที่จะไปทำงาน น้องสาวก็ได้วิ่งตามออกมาแม่แม่แม่ลืมของนะลูกสาวเป็นคนพูด ปกติเนี่ยแม่ก็ไม่ได้ขี้ลืมขนาดนั้นนี่นะ แต่ก็ขอบใจมากนะลูก แม่ตอบกลับไป ลูกสาวเนี่ยก็ได้ยิงคำถามมาว่าแม่แน่ใจแล้วเหรอที่จะทำเรื่องนี้ เพราะว่าที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยเหมือนยังไม่ได้คิดให้ดีเลยนะ วินก็ได้ตอบน้องสาวไปว่า เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ยังไงมันก็ต้องเรียบร้อย แล้ววินเนี่ยก็ได้มาส่งแม่ที่ทำงาน เป็นภัตตาคารแห่งหนึ่งวินก็อาสาจะมารับแม่ในตอนเย็น แต่แม่ก็บอกว่าไม่ต้องจะมารับทำไม รถเมล์ก็มีไม่ต้องเป็นห่วง แล้ววินเนี่ยก็ได้ขับรถออกไป ต่อมาเนี่ยวินก็ได้มาหาพ่อที่โรงพยาบาล อาการของพ่อน่าจะเกิดอุบัติเหตุหนักมา ซึ่งวินได้ช่วยพ่อไว้ได้ทัน สภาพก็คือเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงเลย ไปไหนไม่ได้ โดนใส่เฝือกทั้งแขนทั้งขา แล้วก็ต้นคอ ตรงนี้หนังไม่ได้เล่านะครับว่าพ่อของวินเนี่ยเกิดอุบัติเหตุอะไร พ่อก็ได้ถามว่านี่เราจะเอาเงินจากที่ไหนมาจ่ายค่ารักษาเนี่ย วินก็ตอบกลับพ่อไปว่า พวกเราเนี่ยตัดสินใจเอาบ้านไปจำนองแล้วพ่อ เพื่อเอาเงินมารักษาพ่อ หนังก็เฉลยเลยนะครับว่าที่ทั้ง3คนคุยกันก่อนออกจากบ้านเนี่ยมันคือเรื่องเอาบ้านไปจำนอง แล้วพ่อพอได้รู้เรื่องเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าพวกเราตัดสินใจอะไรเหรอ ตัดสินใจกันนอนข้างถนนงี้เหรอ 18 ปีเต็มๆที่ฉันกับแม่ของแกเนี่ยช่วยกันส่งบ้านหลังนั้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือเลย ฉันไม่อยากเป็นภาระของพวกแกเลยว่ะ ไม่ต้องกังวลพ่อ ปีหน้าผมก็ได้ใบอนุญาตแล้ว ไม่ต้องทำงานแบบผิดกฎหมายอยู่ ยังไงมันก็ต้องดีขึ้นแน่ๆ วินตอบกับพ่อไป แล้ววินเนี่ยก็ได้มาทำไฟต่อที่บ้านหลังนึงทำให้เราได้รู้ว่าวินเนี่ยเป็นช่างไฟที่ยังไม่มีใบอนุญาตทำงานแบบผิดกฎหมายอยู่ โดยที่บ้านหลังที่วินมาทำงานเนี่ยมีคนอาศัยอยู่2คนเป็นคู่สามีภรรยา สามีก็ดูมีอายุหน่อย ส่วนภรรยาหน้าตาหุ่นนี่แซบเลยยังอ่อนกว่าสามีเยอะ แล้วสามีเจ้าของบ้านเนี่ยก็ออกไปเปิดตู้จดหมาย แล้วก็แกะจดหมายดู ในตอนนั้นก็ได้มีคนแอบถ่ายเจ้าของบ้านในตอนที่เขากำลังยืนดูจดหมาย โดยที่เขายังไม่รู้ตัว พอสามีกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ได้หยิบซองจดหมายโชว์ให้ภรรยาดู นี่คุณผมได้มันมาละ ผมไปนะที่รัก ภรรยาก็ถามว่าได้ของที่ต้องการมันหรือเปล่า ในจดหมายมันเขียนว่ายังไงบ้าง สามีก็ตอบกลับไปว่า คุณไม่ต้องรู้หรอก เฮ้อไปลงนรกกับไปภรรยาตอบนั่นแหละที่ผมจะไป แต่ถ้าผมรอดมาได้เนี่ย ผมจะได้เงินมาเยอะมาก จนคุณต้องรักผมอีกครั้ง พอสามีพูดเสร็จเนี่ยก็เดินไปที่ห้องส่วนตัว แล้วก็ปริ้นเอกสารมาใส่ซองจดหมายไว้ เหมือนจะเป็นการตอบรับคำเชิญของข้อความภายในจดหมาย และสามีเจ้าของบ้านเนี่ยก็เอาซองจดหมายมาใส่ไว้ในตู้ส่วนตัว วินเนี่ยก็ได้แอบดูเหตุการณ์ทั้งหมด แล้ววินก็ได้ออกจากบ้านไป คนที่แอบถ่ายรูปเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปวินตอนออกจากบ้านไปด้วย เหมือนเป็นคนที่จะมาสืบมาเก็บข้อมูลอะไรสักอย่างแน่ๆ ตัดมาในฝั่งของแจสเปอร์ก็ได้มาที่สถานบำบัดผู้ป่วยทางจิตเวชเพื่อที่จะมารับพี่ชายกลับบ้าน พี่ชายก็ชื่อโรนัลหมอที่เป็นคนดูแลที่นี่ก็ได้บอกว่าอาการของโรนัลเนี่ยยังไม่แน่นอน ถ้าลืมกินยาแค่วันเดียวเนี่ยอาการอาจจะกำเริบได้ นี่เอกสารการรับตัวของโรนัลรบกวนเซ็นตรงนี้ด้วย แล้วแจสเปอร์เนี่ยก็ได้พาพี่ชายออกจากสถานที่แห่งนี้ ตัดภาพมาในคุกแห่งหนึ่งเจฟเฟอร์สันซึ่งเป็นนักโทษคดีร้ายแรง ก็ได้ถูกผู้คุมเปิดประตูห้องเข้ามาแล้วก็เอาเสื้อผ้าโยนให้เอาเร็วแต่งตัวซะไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นเจฟเฟอร์เนี่ยก็ได้มาเจอกับพัสดีพัสดีก็สั่งให้ลูกน้องเนี่ยจับเจฟยัดเข้าไปในกล่องแกมีที่ที่ต้องไปจับตัวมันเอาลงไปในกล่องซะตัดภาพมาในฝั่งของคู่รักสามีภรรยาสามีเนี่ยก็ได้คุยกับเพื่อนคนนึงเป็นเพื่อนในตอนที่ติดคุกด้วยกันมาขอความช่วยเหลือสามีเจ้าของบ้านเนี่ยก็ได้บอกว่าฉันขอแค่วันเดียวฉันจะหาเงินได้มหาศาลเลยล่ะแล้วฉันจะเอาเงินตรงนี้มาช่วยนายได้พระเอกก็ได้แอบฟังไปด้วยในระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันแล้วสามีเจ้าของบ้านเนี่ยก็แอบเข้าห้องไปคนเดียวไปแอบเล่นมอร์ฟีนก็คือฉีดเข้าเส้นไปเลยแล้วภรรยาเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาภายในห้องของสามีก็พยายามปลุกตบหน้าไปหลายทีเลยก็ไม่ตื่นสักทีสรุปสามีตายภรรยานี่กรี๊ดลั่นบ้านเลย วินก็รีบวิ่งเข้าหาภรรยาเจ้าของบ้านแล้วตำรวจเนี่ยก็ได้มาหาที่บ้านหลังนี้ก็ได้สอบปากคำทั้งวินและก็ภรรยาพอสอบปากคำวินเสร็จแล้วเนี่ยวินมันก็แอบไปที่ห้องของเจ้าของบ้านพยายามหาจดหมายใบนั้นเพราะคิดว่าในจดหมายใบเนี้ยมันต้องทำให้เขามีเงินมากแน่ๆตามแอบฟังมาตั้งนานแล้ววินเนี่ยก็ได้เจอซองจดหมายก็แอบเหน็บติดตัวกลับมาด้วยวินก็ได้มาที่ไปรษณีย์เพื่อเอาพัสดุตามข้อความในจดหมายที่ขโมยมาวินก็ได้เซ็นรับของอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิดซองออกดูเจอโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงกับเงิน$500พร้อมกับข้อความที่บอกว่าเก็บเงินไว้แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ส่วนตัวซะเราจะติดต่อนายผ่านมือถือเครื่องนี้เท่านั้นแล้วเราจะโทรหานายเพื่อบอกขั้นตอนต่อไปตัดมันที่ฝั่งของแจสเปอร์กับโรนัลก็ได้มากินอาหารที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งทั้งคู่ก็ได้ถามไถ่อะไรกันปกติเพราะทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนานโรนัลเนี่ยก็ได้โยนเหรียญทายหัวก้อย3ครั้งแล้วตัวของโรนัลเองเนี่ยก็ได้ทายผิดมาตลอดเลยตลอด3ครั้งที่โยนมาโรนัลเลยบอกกับแจสเปอร์ว่าเนี่ยฉันทอยเหรียญ3รอบเนี่ยมันทายผิดทุกรอบเลยฉันว่าฉันดวงกุดแล้วล่ะแจสเปอร์ก็ได้ให้กำลังใจพี่ชายอย่าไปเชื่อเรื่องดวงเลยพี่จริงยังไงอ่ะนายก็ต้องหายดีแน่ๆอย่าไปกังวลเลยในมุมของเจฟเฟอร์สันตอนนี้เขาถูกส่งตัวมาในที่ที่หนึ่งลูกน้องของผู้มีอิทธิพลเนี่ยก็ได้อุ้มเขาออกจากกล่องเป็นยังไงบ้างล่ะเจฟเฟอร์สันหัวหน้าพูดจะเป็นยังไงอ่ะให้ฉันอยู่แต่ในกล่อง2วันเรามาอยู่ไหมล่ะแล้วตอนนี้มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปไปพามันไปอาบน้ำเอาของมันไปด้วยในดึกวันนั้นเสียงโทรศัพท์ที่วินใช้ติดต่อกับคนปริศนาก็ดังขึ้นปลายสายบอกว่าตอนเที่ยงคุณต้องไปที่ร้านนี้แล้วก็ไปเปิดเซฟหมายเลข202ข้างในมีตั๋ว1ใบให้เดินทางไปที่เมืองนึงแต่ให้ลงก่อนเมืองนั้น1ป้ายโอเคนะแล้ววินก็ได้ไปนั่งรถไฟเพื่อไปตามนัดกับคนที่อยู่ปลายสายโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้นักสืบมากกว่าครึ่งกลมเนี่ยกำลังตามเขามาในรถไฟด้วยอ้าวซวยแล้วครับเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆไม่งั้นคงไม่โดนตามเยอะขนาดนี้พอรถไฟเนี่ยถึงเมืองที่ปลายสายนัดไว้วินก็ได้ลงมาสถานีก่อนถึงเมืองก็มีคนหนึ่งได้ลงตามมาด้วยเพื่อสะกดรอยตามของตัววินวินเนี่ยก็ได้ไปขึ้นแท็กซี่ที่หน้าสถานีก็เอาจดหมายบอกสถานที่ที่ได้มาจากเซฟหมายเลข202ให้กับโชเฟอร์ดูไปตามที่อยู่นี้นะครับพอรู้จักไหมอ๋อรู้จักรู้จักมันอยู่ไกลอยู่นะมันไม่ได้อยู่แถวนี้โชเฟอร์ตอบพอแท็กซี่มาส่งวินถึงที่หมายแล้วเนี่ยวินก็ยืนรออยู่พักใหญ่ๆเลยก็มีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วพุ่งตรงมาที่วินอยู่คนขับก็ได้ลงมามองไปที่วินแล้วก็ได้หยิบหมายเลข13ออกมาจากกระเป๋า โชว์ให้วินดู ส่วนวินเนี่ยก็หยิบหมายเลขที่เขาได้จากจดหมายโชว์ให้คนขับดูเหมือนกัน หมายเลขของวินแล้วก็คนขับเนี่ยตรงกัน คนขับเลยเรียกวินขึ้นมาบนรถแล้วก็พามาที่บ้านหลังหนึ่งกลางป่า คนที่อยู่ที่นั่นน่ะก็สั่งให้วินถอดชุดถอดเสื้อผ้าถอดให้หมดเลยเหลือแต่นมกับหำถอดให้หมดเลยไม่ให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวแถมยังเอารองเท้าวินเนี่ยมาทุบตรงส้นออกด้วยเพื่อเช็คว่าเป็นสายตรวจหรือเปล่าสลับมาในฝั่งของนักสืบก็ได้มาคุยกับโชเฟอร์แท็กซี่เฮ้ยนายไม่สงสัยบ้างหรอว่าส่งไปในที่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมันรู้สึกแปลกบ้างหรอหัวหน้านักสืบถามก็ไม่แปลกนะเขามีเงินจะจ่ายอ่ะเขาจ่ายแล้วเขาจะไปที่ไหนก็ได้อ่ะเขามีตังค์อ่ะโชเฟอร์ตอบเอาล่ะตอนนี้ผมว่านักสืบถึงทางตันแล้วไม่รู้จะหาเบาะแสจากตรงไหนต่อละตันสลับมาในฝั่งของวินวินเนี่ยก็ได้เจอคนแปลกหน้าหลายคนเลยหนึ่งในนั้นก็ตกใจเลยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แฮร์ริสันนี่แฮร์ริสันคือเจ้าของบ้านที่เล่นยาจนตายเมื่อตอนต้นเรื่องนะครับเฮ้ยนี่มันไม่ใช่นี่แล้วนายเป็นใครกันเนี่ยแฮร์ริสันอยู่ไหนแล้วนายมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยสายตำรวจปะเนี่ยนายรู้อะไรไหมนายกำลังจะต้องเล่นเกมนะรู้เปล่าคนแปลกหน้าถามวินก็ได้พยายามบอกกับคนแปลกหน้าว่าผมอธิบายได้ครับ ไอแฮร์ริสันเนี่ยมันตายไปแล้วเขาเล่นยาจนตายคาบ้านไปเลยผมเป็นแค่ช่างไฟที่มาทำที่บ้านแฮร์ริสันแค่นั้นเองผมก็ได้ยินที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องจดหมายที่ทำเงินได้เยอะได้มหาศาลเลยหลังเขาตายอ่ะผมก็เลยไปแอบเอาจดหมายเขาแล้วก็ทำตามที่จดหมายบอกผมเลยได้มาอยู่ที่นี่คนแปลกหน้าทั้งสองคนเนี่ยก็เข้าไปคุยกันที่ห้องส่วนตัวเฮ้ยนายว่ามันเป็นสายตำรวจปะวะแต่ทรงเนี้ยใช่เลยนะฉันว่าสายตำรวจแน่ๆเลยนะเราเผ่นกันก่อนดีปะใช้จังหวะนี้แหละหนีกันก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นถ้าเราหนีตอนนี้เนี่ยแล้วตำรวจแห่กันมาคนก็คิดว่าพวกเราเป็นสายให้ตำรวจอะดิถ้าเป็นงั้นอ่ะพวกเราตายแน่ยังไงพวกเราก็ตายแล้ววินเนี่ยก็ได้เข้ามาพบกับชายทั้งสอง ขอโทษนะครับพวกคุณครับผมว่าผมไม่เอาแล้วล่ะผมจะกลับบ้านแล้วครับขอโทษนะครับที่ทำให้เสียเวลาชายทั้งสองเนี่ยก็ได้บอกกับวินว่าฉันไม่ให้นายกลับนายกลับไม่ได้แล้วยังไงนายก็ต้องเล่นเกมนี้เสียใจด้วยนะเพื่อนฉากต่อมาหนังก็จะพาเราไปที่ห้องแห่งหนึ่งมีเงินกับคนเฝ้าจำนวนมากเลยชายแปลกหน้าก็เข้าไปหาพนักงานในนั้นแล้วก็บอกว่าผมแทงหมายเลข13 600,000พนักงานก็ได้รับยอดแทงอ้าวเฮ้ยสรุปมันเป็นการพนันนี่หว่าแล้ววินเนี่ยก็กลายเป็นหมากในเกมนี้เพื่อให้คนที่จะลงเงินน่ะแทงเบอร์นั้นๆหลังจากนี้ผมจะเรียกชายแปลกหน้าว่าคนแทงหมายเลข13แล้วกันแจนเปอร์เนี่ยก็ตามเข้ามาแล้วก็ได้วางเงินตุ๊บนี่2ล้านเหรียญฉันแทงหมายเลข6 700,000หลังจากนั้นไม่นานเกมก็ได้เริ่มขึ้นแต่ละคนที่เป็นผู้เล่นเกมเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อหมายเลขของตัวเองผู้เล่นทั้งหมดก็ยืนกันเป็นวงกลมคะเลขกันไปโดยที่คนแทงเนี่ยหรือเจ้าของหมายเลขนั้นๆก็ได้ยืนดูอยู่หน้าเวทีกรรมการก็ได้เรียกทุกคนมาดูเพราะเกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเอาละกาดรบกวนแจกปืนคนละกระบอกและกระสุนคนละ1นัดให้กับผู้เล่นด้วยครับกาดก็เดินไปแจกปืนกับกระสุนให้กับผู้เล่นในช่วงตรงนี้เนี่ยเจ้าของหมายเลข11ก็ได้พูดปลุกใจให้กับผู้เล่นของเขาคนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวตายครั้งเดียวนายเป็นทายาทของตระกูลอันยิ่งใหญ่ของเราทำเพื่อตระกูลเราซะนายทำได้แน่นอนพอกาดแจกกระสุนกับปืนให้กับผู้เล่นครบแล้วกรรมการก็สั่งให้บรรจุกระสุนเอาทุกๆคนใส่กระสุนเข้าโม่ให้เรียบร้อยเหลือแต่เบอร์13ที่ยังไม่ใส่สักที จนพี่เลี้ยงของหมายเลข13เนี่ยเดินขึ้นไปหาบนเวทีกรรมการก็ได้ห้ามเขาเฮ้ยนายจะทำอะไรอ่ะห้ามคนอื่นนอกจากผู้เล่นอยู่บนเวทีนะก็เห็นอยู่ไม่เห็นเหรอเขาใส่กระสุนไม่เป็นไม่เห็นไงพี่เลี้ยงตอบกรรมการแล้วพี่เลี้ยงเนี่ยก็เดินเข้าไปสอนหมายเลข13วินเนี่ยก็เกร็งไปทั้งตัวสั่นไปทั้งตัวเลยแต่ก็ยังทำตามที่พี่เลี้ยงบอกได้พอใส่กระสุนเสร็จเนี่ยพี่เลี้ยงก็ลงเวทีไปกรรมการก็สั่งให้ทุกๆคนน่ะชูปืนขึ้นสูงๆแล้วก็เอามือเนี่ยปั่นโม่หมุนไปหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆปั่นปั่นอีกปั่นอีกเอาละพอเอาปืนเล็งไปที่หัวคนหน้าของแกง้างนกวินมันก็กลัวก็เลยหันไปมองข้างหลังกรรมการก็สั่งห้ามวินห้ามหันไปมองคนข้างหลังแล้วกรรมการก็บอกให้ทุกคนมองไปที่หลอดไฟเมื่อหลอดไฟสว่างขึ้นเนี่ยก็ยิงได้เลยบรรยากาศอยู่ในความเงียบสงัดตึงเครียดจนน่ากลัวทุกสายตามองไปที่หลอดไฟแล้วสุดท้ายหลอดไฟก็ถูกเปิดขึ้นเสียงกระสุนดังขึ้นหลายนัดพร้อมกับร่างที่ไร้วิญญาณร่วงตกลงที่พื้นเสียงของคนแทงก็ส่งเสียงผิดหวังปนกับดีใจปนเปกันไปหมดบางคนแทงได้บางคนแทงเสียแต่กรรมการก็ได้สังเกตเห็นหมายเลข13เนี่ยทุกคนครับหมายเลข13ยังไม่ได้ยิงถ้าเขาไม่ยิงเราจำเป็นต้องยิงเขาแล้วเจ้าของหมายเลข13เนี่ยจะถูกปรับเงินทั้งคนแทงกับพี่เลี้ยงหมายเลข13เนี่ยก็ต้องเข้าไปบอกให้วินเนี่ยยิงสักทีเหอะยิงสักทีทำบ้าอะไรวะยิงดิกรรมการก็ได้บอกว่าผมจะนับ1ถึง3ถ้าไม่ยิงผมจำเป็นต้องยิงผู้เล่นคนนี้1 2แชะวินก็ได้เหนียวไกลสรุปว่าเป็นการโชคดีสำหรับคนข้างหน้าวินไปกระสุนหนึ่งนัดที่ใส่ไปยังไม่ถึงลำกล้องปืนรอดแล้วคนแทงหมายเลข13กับพี่เลี้ยงเนี่ยก็พาตัววินมาที่ห้องพักผู้เล่นก็ได้บอกว่านายทำบ้าอะไรวะรอบหน้ายิงก็คือยิงเข้าใจไหมวินที่อยู่ในภาวะเครียดก็ไม่สนใจแล้วละไปตายเถอะไปในมุมของเจฟเฟอร์สันเจฟเนี่ยก็พยายามไกล่เกลี่ยกับคนแทงหมายเลขเขาเฮ้ยนายจะได้กำไรจากการแทงเท่าไหร่อ่ะฉันจ่ายให้นายได้มากกว่าที่นายได้5เท่าเลยนะแลกกับการที่นายจะพาฉันออกไปจากที่นี่โอเคป่ะตกลงไหมเลิกเพ้อเจ้อได้ละแล้วไปเล่นเกมคนแทงตอบเจฟไปกลับมาในมุมของวินพี่เลี้ยงเนี่ยก็ได้ถามวินว่าเอามอร์ฟีนเปล่ามันช่วยนายได้นะวินเนี่ยก็ปฏิเสธไปผมไม่เอาครับจากการสันนิษฐานแล้วเนี่ยที่แฮร์ริสันหรือเจ้าของบ้านตายตอนต้นเรื่องเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการที่เล่นเกมนี้แล้วรอดเลยมีอาการติดยามอร์ฟีนกลับมาด้วยคนแทงหมายเลขที่ตายไปก็จะมาดิวกับเจ้าของหมายเลขที่ยังไม่ตายเพื่อตกลงแทงเลขคนคนเดียวกันส่วนกำไรนั้นน่ะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของหมายเลขที่ยังไม่ตายเนี่ยพอใจที่ราคาเท่าไหร่อัตราส่วนเท่าไหร่แล้วเกมรอบที่2เนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นกรรมการบอกกับทุกคนให้ได้ยินว่ารอบนี้เพิ่มกระสุน2นัดเอาล่ะทุกคนบรรจุกระสุนได้ชูปืนขึ้นสูงๆแล้วก็ปั่นโม่ปั่นไปอย่าหยุดปั่นไปเรื่อยๆอย่าหยุดแล้วอีกแล้วอีกเอาละพอเล็งปืนง้างนกวินก็ได้หันไปหาคนข้างหลังเหมือนเดิมผู้เล่นที่อยู่ข้างหลังก็บอกว่าอย่ามองมาทางฉันเอาล่ะทุกคนมองไปที่หลอดไฟแล้วไฟก็ได้ติดขึ้นเสียงปืนดังไปทั่วห้องปนกับเสียงคนพอใจกับไม่พอใจกรรมการก็สั่งให้การ์ดเก็บปืนจากผู้เล่นแล้วการ์ดก็ได้มาเก็บปืนผู้เล่นจากศพคนข้างหลังวินก็ได้เช็คปืนดูปรากฏว่ากระสุนเนี่ยมันอยู่ในโม่แล้วแต่มันยิงไม่ทันวินโคตรโชคดีที่คนข้างหลังเนี่ยตายก่อนต่อมาแจสเปอร์ก็ได้มาที่ห้องรับพนันแล้วก็ได้หยิบฉลากหมายเลขได้หมายเลข13หมายความว่าผู้เล่นของแจสเปอร์เนี่ยจะได้ยิงข้างหลังเบอร์13สลับมาในมุมห้องพักผู้เล่นเจ้าของหมายเลข11เนี่ยก็พยายามสงบสติอารมณ์ผู้เล่นเพราะว่าตอนนี้หมายเลข11กำลังช็อกไปหมดทนกับความกดดันไม่ไหว มาในฝั่งของเจฟเฟอร์สันก็พยายามต่อรองอีกฉันให้นาย10 เท่าเลยนะ5 เท่ามันน้อยไปใช่ไหมล่ะเจ้าของเลขก็ถามแกจะหาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหน เจฟเนี่ยก็ได้บอกไปว่าฉันน่ะโดนคดีค้าอาวุธแต่1 วันก่อนที่ฉันจะเกมเนี่ยฉันเอาเงินที่ขายอาวุธพร้อมกับอาวุธไปซ่อนแล้วพวกตำรวจมันก็ยังไม่รู้ว่าจุดที่ฉันเอาไปซ่อนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเอางี้ถ้านายพาฉันออกไปอ่ะฉันสามารถให้นายได้ 70% เลยนะแต่เจ้าของหมายเลขเนี่ยไม่อยากเสี่ยงด้วยเพราะว่าถ้าพาออกไปก็คงโดนสอยตายตั้งแต่หน้าประตูแล้วเจฟเลยบอกว่าถ้างั้นก็ช่วยฉันหน่อยขอกระดาษแผ่นหนึ่งกับปากกาด้วยแต่นายช่วยไปห่างๆจากฉันหน่อยนะแล้วเจฟก็ไปเขียนอะไรอยู่พักนึงแล้วก็เรียกเจ้าของหมายเลขมาในกระดาษแผ่นนี้เนี่ยมีแผนที่จุดที่ฉันเอาของไปซ่อนอยู่ถ้าหากฉันไม่รอดจากไอ้เกมบ้าเนี่ยก็ช่วยเอากระดาษจากกางเกงฉันไปแล้วไปเอาของที่ซ่อนซะส่งเงินให้ลูกชายฉันครึ่งนึงแล้วที่เหลือนายก็เอาไปได้เลยตกลงตามนี้นะโอเคโอเคตกลงฉันรับปากแล้วเกมรอบที่3เนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นทุกคนก็ได้กระสุนคนละ3นัดเอาล่ะผู้เล่นบรรจุกระสุนเจ้าของหมายเลข6ก็ได้เรียกกราดโทษนะครับโทษนะครับช่วยเอาเก้าอี้ให้หมายเลข6ได้ไหมครับเหมือนเขาจะยืนไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่อ้วนของเรากดดันจัดจนยืนไม่ไหวเลยเอาล่ะทุกคนชูปืนขึ้นแล้วก็ปั่นโม่ได้ปั่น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 หยุดเล็งปืนง้างนกมองไปที่หลอดไฟแล้วไฟก็ได้ติดขึ้นเสียงปืนดังไปทั่วเลยเหมือนรอบที่ผ่านๆมาวินของเราเนี่ยก็ยังรอดแถมพี่อ้วนก็ยังรอดด้วยดวงแข็งจริงสลับมาในที่โต๊ะแทงผู้จัดการเกมเนี่ยก็ได้บอกว่านี่คือรอบสุดท้ายเป็นรอบท้าดวลผมจะให้เจ้าของหมายเลขที่เหลืออยู่เนี่ยเลือกลูกบอลที่อยู่บนโต๊ะ5ลูกเลือกไปคนละลูกในนั้นน่ะจะมีลูกบอลสีขาว3ลูกสีดำ2ลูกถ้าได้สีขาวเนี่ยคุณและผู้เล่นของคุณไม่ได้เข้ารอบถ้าได้สีดำผู้เล่นของทั้งสองคนจะต้องมาดวลกันในรอบสุดท้ายนี้เจ้าของหมายเลข13และหมายเลข6ก็ได้สีดำทั้งคู่เลยต้องเอาผู้เล่นมาดวลกันนักพนันคนอื่นๆเนี่ยก็มุ่งไปหาแจสเปอร์หมดเลยจะไปแทงกับแจสเปอร์ด้วยเพราะว่าผู้เล่นหมายเลข6หรือพี่ชายของแจสเปอร์เนี่ยชนะเกมนี้มา3รอบแล้วถือว่ามีประสบการณ์สลับมาในฝั่งของเจฟเฟอร์สันก็กำลังจะจัดของกลับบ้านด้วยความสบายใจแต่เจ้าของหมายเลขเนี่ยก็แอบเข้ามาข้างหลังเอาเชือกมารัดคอกะฆ่าให้ตายแล้วก็จะปล้นเอาแผนที่ที่เจฟมันเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงไปแต่โชคดีมีนักพนันคนนึงเข้ามาเห็นก่อนเฮ้ยทำอะไรห้ามทำอะไรกับผู้เล่นเด็ดขาดไสหัวไปได้แล้วเจฟเนี่ยมันก็หยิบกระดาษมาโชว์เจ้าของหมายเลขให้ดูเป็นกระดาษเปล่าๆครับนี่ที่แกจะเอาไปได้เนี่ยก็มีแต่ความว่างเปล่าเท่านั้นแหละที่แกจะได้รับไปไอ้โง่แล้วเจฟเนี่ยก็เดินเอาของเพื่อที่จะไปแต่งตัวเอาเงินแล้วก็กลับบ้านก็ได้หยิบกระดาษที่มีแผนที่อยู่จริงๆออกมาโอ้โห โคตรเนียนคือไอ้เจฟเฟอร์สันเนี่ยมันเอากระดาษ2แผ่นยัดไว้สองข้างแล้วตอนโชยเจ้าของหมายเลขอ่ะก็เอากระดาษแผ่นเปล่าโชยดูแล้วสุดท้ายเจฟก็รอดจากเกมนี้ไปโอ้โหโชค2เด้งเลยรอดทั้งคุกไม่พอยังได้เงินกลับบ้านไปหลายล้านอีกสลับมาในฝั่งของแจสเปอร์กับโรนัลก็มานั่งคุยกันโรนัลเนี่ยก็ได้ยินคำถามเลยฉันรู้นะเรื่องที่นายปกปิดฉันน่ะพ่อแม่ทิ้งเงินไว้ให้นายก้อนใหญ่เลยเพื่อที่จะดูแลฉันแต่นายอ่ะเอาฉันไปเข้าโรงพยาบาลสุดท้ายนายก็เอาเงินไปเล่นพนันจนหมดตัวเอางี้ละกัน ถ้าฉันชนะเกมเนี่ยแกต้องแบ่งเงินให้ฉันครึ่งหนึ่งฉันจะเอาไปใช้ชีวิตของฉันแล้วเกมรอบสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้นการ์ดก็ได้มาแจกปืนทั้งสองคนพร้อมกับเลขเจ้าของหมายเลขมาที่ตัวผู้เล่นแล้วก็บรรจุกระสุนให้ดูทั้งหมด3นัดเชี่ยโอกาส 50-50 โคตรลุ้นผู้เล่นช่วยมาตรงกลางเวทีด้วยครับชูอาวุธขึ้นสูงๆแล้วก็หมุนโม่ได้เลยหมุนหมุนหมุนปันปันปันเอาละพอ เล็ง ง้างนกมองไปที่หลอดไฟพอไฟติดก็เหนียวได้เลยปรากฏว่ากระสุนของปืนทั้งสองกระบอกยังไม่เข้าโม่รอดทั้งคู่โอ้โห เลยต้องเล่นอีกรอบนึงรอบนี้เนี่ยเพิ่มกระสุนเป็น4นัด ผมว่ารอบนี้ยังไงก็ต้องมีคนตายแน่ๆเอาล่ะทุกคนชูปืนขึ้นหมุนโม่หมุนหมุนหมุนต่อไปเรื่อยๆหมุนหมุนหมุนหยุดเล็งง้างนกเมื่อหลอดไฟสว่างก็เหนียวได้เลยแล้วหลอดไฟก็ติดขึ้นกระสุนในรังเพลิงของวินก็ได้วิ่งเข้าไปกระทบกับกะโหลกของโรนัลโรนัลตายครับแล้ววินก็ชนะเกมนี้ไปดวงโคตรดีแจสเปอร์น้องชายโรนัลถึงกับเข่าอ่อนเลยพี่ชายก็ตายแถมเงินทั้งหมดก็แทงไปหมดแล้วด้วยไม่เหลืออะไรเลยก็เลยวิ่งออกไปจากห้องไปรับไม่ได้แล้ววินเนี่ยก็ไปรับเงินรางวัลแล้วก็กำลังจะกลับบ้านก็ได้แวะคุยกับเจ้าของหมายเลข13ฉันไปส่งนายได้นะเดี๋ยวไปส่งที่ที่ใกล้ที่สุดก็ได้โอเคเดี๋ยวฉันไปเก็บของก่อนแล้วไปเจอกันข้างล่างวินตอบรับคำเชิญแต่วินเนี่ยเหลี่ยมดีกว่าแอบวิ่งหลบหนีออกไปคนเดียวซึ่งวินเนี่ยทำถูกแล้วนะผมว่าเป็นผมผมก็เลือกกลับคนเดียวเราไม่รู้เลยว่าพวกนั้นจะเอาเราไปฆ่าแล้วก็ขโมยเงินเราไปหรือเปล่าเงินหลายล้านเลยนะพี่เลี้ยงก็ได้ลงมาดูสรุปว่าไม่เจอวินแล้วพยายามหาอยู่นานเลยสุดท้ายก็ไม่เจอพี่เลี้ยงก็ไม่ได้อะไรก็เลยขึ้นรถกลับไปกับเจ้าของหมายเลข13วินเนี่ยก็ได้มาที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะกลับบ้านแต่โชเฟอร์ก็ได้โทรหานักสืบว่าผมเจอเขาแล้วอยู่ที่สถานีรถไฟไม่นานตำรวจก็มากันเพียบเลยแต่วินเห็นตำรวจข้างนอกมากันเยอะเลยเลยคิดว่าท่าไม่ดีแล้วแน่ๆก็ได้วิ่งหนีแต่ประตูสถานีทางออกเนี่ยมันดันล็อกอีกก็เลยเอาเงินไปซ่อนไว้ในถังขยะแล้วก็เดินเนียนๆออกมาตรงชานชาลาตำรวจก็ได้เดินมารวบเพื่อไปสอบปากคำต่อมาหัวหน้าสืบก็ได้สอบปากคำวินนายต้องเล่าให้ฟังมาทั้งหมดเลยนะเกี่ยวกับเกมที่นายไปเล่นนายไปได้ยังไงแล้วเกมมันคืออะไรเล่ามาให้หมดเลยวินก็ได้เล่าว่าผมเนี่ยแอบเอาจดหมายจากบ้านแฮร์ริสันจริงแล้วผมก็ทำตามที่ในจดหมายบอกทุกอย่างเลยจนผมได้พบกับคนที่จะมารับตัวผมไปเล่นเกมผมก็ได้นั่งรถไปกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยผมอะไม่ใช่แฮร์ริสันตัวจริงผมเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เห็นคนในรถเนี่ยเตรียมจะชักปืนด้วยผมเลยกระโดดหนีออกมาจากรถแล้วก็วิ่งหนีออกมาวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งจนส้นรองเท้าผมหลุดเลยเนี่ยดูดิดูรองเท้าส้นผมดิมันหลุดจริงๆนักสืบเนี่ยก็ได้ถามว่าถ้าฉันพาพวกมันมานายจะชี้ตัวได้ไหมวินเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าผมชี้ตัวได้แน่ผมจำได้ดีครับแล้วถ้าฉันพาไปที่ที่นายนัดเจอกับมันล่ะนายพอจะจำทางที่มันขับพานายไปได้ไหมนักสืบถามอ๋อตอนนั้นพวกมันปิดตาผมครับวินตอบนักสืบรู้ได้ทันทีเลยว่าวินกำลังโกหกเห็นตอนแรกบอกว่าคนในรถกำลังจะชักปืนแต่ตอนนี้มาบอกว่าพวกมันปิดตาผมเอ๊ะเราไปเห็นได้ยังไง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานเลยปล่อยตัววินกลับบ้านไปวินเนี่ยก็รีบดิ่งมาที่สถานีรถไฟมาหาถุงเงินที่เขาซ่อนไว้ในถังขยะแต่ถังขยะใบนั้นมันหายไปแล้ววินเนี่ยก็เลยต้องไปรื้อถุงขยะหลังสถานีอยู่นานเลยก็ได้เจอกับถุงเงินของตัวเองทันใดนั้นวินก็คิดแล้วล่ะว่าเฮ้ยมันท่าไม่ดีแล้วว่ะนักสืบกำลังตามตัวเราอยู่นี่หว่าถ้างั้นอ่ะเราเอาเงินติดตัวไปด้วยเนี่ยมันจะอันตรายวินก็เลยเอาเงินทั้งหมดเนี่ยใส่ไปในกล่องพัสดุแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านเลยฉลาดจริงๆวินก็ได้โทรหาแม่แม่ครับผมส่งเงินไปที่บ้านนะมันเป็นจำนวนเงินเยอะมากๆพรุ่งนี้ถ้าแม่ไม่อยู่อ่ะก็ให้น้องรอรับพัสดุด้วยนะห้ามลืมนะมันสำคัญนะยังไงก็ต้องมีคนรับนะห้ามลืมแล้ววินเนี่ยก็ไปขึ้นรถไฟตามปกติแจสเปอร์ที่กำลังนั่งให้คนขัดรองเท้าให้เนี่ยก็ได้เห็นวินหิ้วกระเป๋าอยู่พอดีก็เลยสะกดรอยตามวินมาด้วยทั้งคู่ก็มาขึ้นรถไฟในโบกี้เดียวกันแจสเปอร์ก็ชวนคุยหิมะตกนะช่วงนี้ไปไกลเหรอ ฉันกำลังจะกลับบ้านที่โอไฮโอน่ะวินตอบแล้วก็ dead air เลยทำให้บรรยากาศรู้สึกอึดอัดมากๆแบบกดดันพอรถไฟจอดที่สถานีเนี่ยแจสเปอร์มันก็ลุกขึ้นแล้วก็ปืนยิงไปที่วิน3นัดแล้วก็ขโมยกระเป๋าสะพายของวินไปวินก็พยายามที่จะใช้แรงเฮือกสุดท้ายกินสลิปข้อมูลการส่งพัสดุไม่ให้ใครตามหาที่อยู่บ้านได้สุดท้ายวินก็ตายไปโอ้โห ไอ้แจสเปอร์ไอ้เลวส่วนแจสเปอร์เนี่ยก็หอบเงินที่เหลือของวินหนีไปแล้วหนังก็ได้จบลงไปสนุกมากครับเรื่องนี้เครียดแล้วก็กดดันมากถ้าผมเป็นผู้เล่นในนั้นนะคงขาอ่อนแล้วล่ะถ้ามีเกมแบบนี้อยู่จริงผู้ชมผู้ฟังจะไปเล่นไหมครับมีเงินรางวัลก้อนใหญ่อยู่นะก็ลองชั่งน้ำหนักดูผมอาจจะเป็นผู้เล่นที่อยู่ข้างหลังคุณก็ได้ได้คำตอบแล้วก็มาเม้นคุยกันได้เลยนะครับแต่ก็แอบเสียใจนะกับตอนจบไม่น่าจบแบบนี้เลยขัดใจมากไม่อยากให้วินตายอ่ะอุตส่าห์รอดมาขนาดนี้แล้วสุดท้ายแล้วผมอยากให้ผู้ชมผู้ฟังไปรับชมด้วยตัวเองนะครับมันสนุกมากฝากติดตามไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันเรื่องต่อไปบาย